ขณะที่อีกประเด็นหนึ่งที่ผู้คนสนใจกันเป็นอย่างยิ่งแน่นอนครับทุกคนส่งกำลังใจ หลายท่านสวดมนต์ หลายท่านติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องกับอาการป่วยของคุณปอทฤษฎีสหวงษ์ นักแสดงนิสัยดี ทางไทยทีวีสีช่องสามของเรา หลังจากเมื่อวานนี้ได้ฟังได้ดูกันสดๆนะครับตอนที่คณะแพทย์รามาธิบดี ท่านเปิดแถลงข่าวถึงความคืบหน้าอาการป่วยของคุณปอทฤษฎี โดยสรุปก็คืออยู่ในขั้นวิกฤต อยู่ในห้อง ซี ซี ยู ของโรงพยาบาลรามาธิบดีที่เราถ่ายทอดสดให้ดูกันช่วงท้ายรายการเรื่องเล่าเช้านี้เมื่อวาน ล่าสุด มีแถลงการตอน สี่โมงเย็น ยี่สิบ นาทีที่ผ่านมาของโรงพยาบาลรามาธิบดี ออกแถลงการถึงอาการป่วยของปอทฤษฎีว่า อาการโดยทั่วไปสามารถควบคุมอาการเลือดออกได้ แต่ยังต้องได้รับเลือดและส่วนประกอบของเลือดอยู่เป็นระยะ
ส่วนสภาวะไตวายเฉียบพลันนั้นยังคงที่นะคะ แล้วก็ยังคงต้องใช้เครื่องฟอกไตอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ผู้ป่วยยังมีความดันโลหิตต่ำเป็นระยะระยะซึ่งต้องใช้ยากระตุ้นความดันโลหิตขนาดสูง และมีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ ซึ่งจำเป็นต้องใช้เครื่องพยุงการทำงานของปอดและหัวใจ ขณะนี้ หมายถึงเมื่อวานนี้ สี่โมงยี่สิบ นาที ผู้ป่วยยังอยู่ในภาวะวิกฤต และยังคงต้องได้รับการเฝ้าระวังใน ซี ซี ยู อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับอาการที่แถลงล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงเย็นก็คือ ในแง่ดีสามารถควบคุมอาการเลือดออกได้ แต่ยังต้องได้รับเลือดและส่วนประกอบของเลือดเป็นระยะระยะ
ค่ะ
ขณะที่ภาวะไตวายเฉียบพลันไม่ร้ายแรงลงไปเพิ่มเติมก็คือยังคงที่ ยังต้องใช้เครื่องฟอกไตอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ปัญหาเรื่องความดันเลือดต่ำเป็นระยะต้องใช้ยากระตุ้นความดันเลือดขนาดสูง กับภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำซึ่งต้องใช้เครื่องพยุงการทำงานของปอดและหัวใจ เรียกว่าใช้เครื่องต่อเข้าไปที่ร่างกาย และให้ช่วยทำงานปอดและหัวใจอยู่ เรื่องอย่างนี้ตั้งแต่ไข้เลือดออกก็ดีตั้งแต่วิทยาการในการรักษาคุณปอทฤษฎีก็ตาม เมื่อวานนี้ก็เป็นที่เผยแพร่ให้ได้รับทราบกันซึ่งเป็นความรู้เป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผู้คนก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยจะสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่ถ้าไม่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว
อืม
แต่คราวนี้ ปอทฤษฎีเป็นที่รักของผู้คนมากมาย เพราะฉะนั้นผู้คนก็สนใจแล้วก็ติดตามรายละเอียด จนกระทั่งได้ความรู้ ได้รายละเอียด แล้วก็จะได้ระมัดระวังเรื่องภัยจากไข้เลือดออกที่ว่านี้
ค่ะ
ซึ่งส่วนหนึ่ง ผมกับน้องไบรท์ก็เชื่อว่าจะเป็นบุญกุศลเหลือเกิน
ใช่
ของปอทฤษฎีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่เมื่อวานนี้ในช่วงเช้าคณะแพทย์แถลงนะครับว่าปอทฤษฎีเป็นไข้เลือดออก ไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่นะฮะ เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมที่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่ไม่ต้องตระหนกตกใจว่าจะมีไข้เลือดออกสายพันธุ์ใหม่มาระบาด โดยที่มีภาวะแทรกซ้อนซึ่ง ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยครั้งนัก เป็นภาวะแทรกซ้อนอันเนื่องมาจากไข้เลือดออกสายพันธุ์เดิมที่มีอยู่ มีข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาวัคซีนไข้เลือดออกของศูนย์วิจัยและพัฒนาวัคซีน มหาวิทยาลัยมหิดล อาจารย์คุณหมอสุธียกซ่านท่านบอกนะครับว่า เมื่อวันพุธที่ผ่านมารามาธิบดีได้ส่งตัวอย่างเลือดของปอทฤษฎี
เข้ามาตรวจหาสายพันธุ์เชื้อไวรัสไข้เลือดออกที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาวัคซีนนะคะ ผลการตรวจเนี่ยคุณหมอบอกว่าพบว่าเป็นเชื้อไวรัสเดงกีสายพันธุ์ที่สองคือปกติมีอยู่สี่สายพันธุ์ที่คุณปอเป็นนี่เป็นสายพันธุ์ที่สองความรุนแรงคุณหมอบอกว่าไม่ได้มีความแตกต่างจากสายพันธุ์อื่น
แต่ปัญหาของปอมีอยู่สองข้อนะครับท่านผู้ชมครับก็คือข้อที่หนึ่ง พบปริมาณไวรัสเดงกีสายพันธุ์ที่สองในร่างกายของปอทฤษฎีค่อนข้างสูง
ค่ะ
ก็คือหนึ่งปริมาณมาก
ใช่
ข้อที่สอง เป็นการป่วยครั้งที่สองของปอทฤษฎี ซึ่ง เราทราบกันเป็นข้อมูลเป็นข่าวก่อนหน้านี้นะครับว่าไข้เลือดออก ถ้าคนเป็นซ้ำเนี่ย
มันจะรุนแรง
อาการจะรุนแรงขึ้นนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
โดยที่ข้อมูลจากคุณหมอสุธีเนี่ยระบุว่า
พอเป็นการป่วยครั้งที่สองก็เลยทำให้ผู้ป่วยมีอาการรุนแรงนะคะแต่ว่าจากการให้การรักษาของโรงพยาบาลรามาที่มีการระดมทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็วิธีการรักษาที่ดีนั้นตอนนี้คุณหมอบอกว่าขณะนี้ยังถือว่ามีความหวังในการรักษาคุณปอค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นพระกรุณาธิคุณสำหรับครอบครัวและตัวคุณปอทฤษฎีนะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ โปรดให้ผู้แทนพระองค์นำตะกร้าเครื่องหอมและสิ่งของพระราชทานเข้าเยี่ยมปอทฤษฎี
โดยมีคุณพ่อคุณแม่ของคุณปอนะคะก็คือนายสงวนและนางพิสมัยสหวงศ์เป็นตัวแทนออกมารับสิ่งของประทานค่ะ สร้างความปลาบปลื้มแก่ครอบครัวสหวงศ์นะคะ ตัวคุณพ่อสงวนเนี่ยบอกว่าครอบครัวรู้สึกซาบซึ้งในน้ำพระทัยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมชวลีพระวรราชาธินัดดามาศที่โปรดให้ผู้แทนพระองค์นำสิ่งของประทานมาเยี่ยมคุณปอแล้วก็ยังทรงห่วงใยให้กำลังใจครอบครัวพร้อมกับประทานคำอวยพรให้คุณปอนั้นหายเร็วๆซึ่งตอนนี้ปอเนี่ยยังอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤตยังไม่พ้นขีดอันตรายแต่ว่าการโดยรวมเนี่ยตัวคุณพ่อบอกว่าถือว่าดีขึ้นกว่าเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนนะคะสังเกตจากผิวใบหน้าคุณพ่อบอกมีสีสดใสชุ่มชื่นมากขึ้นเนื่องจากมีคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้การรักษาดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ขณะที่คุณแม่ของปอนะครับ
คุณแม่พิสมัยก็บอกนะคะว่าเมื่อช่วงเย็นวันที่สิบเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงปอมากแต่พอมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านหลายฝ่ายเข้ามาดูแลเป็นกรณีพิเศษแล้วคุณหมอก็ได้ให้คำแนะนำถึงวิธีการรักษาก็ทำให้ลดความเป็นห่วงลงขอเป็นตัวแทนของครอบครัวขอบคุณทุกคนนะคะคุณแม่บอกไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์ประชาชนแฟนคลับของปอที่เดินทางมาเยี่ยมแล้วก็ที่ส่งกำลังใจมาให้รวมถึงมอบสิ่งดีๆให้กับปอตัวคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยสวดมนต์ขอพรขอให้ลูกหายป่วยเร็วๆเมื่อวันที่สิบเอ็ดก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยคุณแม่บอกว่าไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรงพยาบาลรามาให้ปอหายป่วยด้วยนะคะคืออะไรก็ตามที่ทำให้ลูกหายป่วยได้เนี่ยคุณพ่อกับคุณแม่บอกจะทำทุกวิถีทางค่ะ
ปอเป็นลูกชายคนโตของครอบครัวนะครับ ปอทฤษฎีมีน้องชายสองคน ก็คือป๊อปปี้วิทยวัฒน์และก็ปินชวนันท์ สหวงศ์ซึ่งน้องชายทั้งคู่ก็บอกว่าช็อกไม่คิดว่าพี่ปอจะหนักถึงขนาดนี้ ตอนนี้ก็ได้แต่ให้กำลังใจกันและกันในครอบครัวและก็ทำทุกวิถีทางหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ ช่วยให้พี่ปอผ่านพ้นช่วงวิกฤตและหายจากอาการเจ็บป่วย ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กับครอบครัวไปฟังเสียงครอบครัวของคุณปอนะฮะ
พี่ปอช่วงนี้ก็ก็ดีขึ้นนะครับถ้าเทียบกับเมื่อวานครับ เมื่อวานก็รู้สึกจะเป็นคืนที่วิกฤต พอสมควรแต่ว่า ด้วยความเชี่ยวชาญความสามารถของคุณหมอ ความเมตตาจากคุณหมอท่านก็ช่วยให้ปอ ดีขึ้นนะครับดีขึ้นครับในระดับหนึ่งครับ รู้แต่เพียงแค่นี้ตามที่หมอท่านมาแจ้งเท่านั้นแหละครับก็
ก็เป็นห่วงแต่ว่าก็มีความรู้สึกที่จะโล่งเพราะว่าได้คุณหมอที่โรงพยาบาล รามานี่เขา ดูแลเป็นพิเศษแล้วก็ดูแลดีมากแล้วคุณหมอเขาให้ ให้คำแนะนำให้อะไรต่างๆดีดูแลดีมากจริงเราก็เลยวางใจไปไปค่อน
ครับก็ก็ ไประดับหนึ่งนะครับ
ไประดับหนึ่งค่ะว่า
ก็ขอบพระคุณนะครับ ทุกฝ่ายประชาชนแฟนคลับ สื่อมวลชนทั้งหลายหรือองค์กรอะไรต่างๆที่ ให้ความให้กำลังใจ ให้ความปรารถนาดี นะครับแล้วก็ มีแต่สิ่งดีๆให้กับพวกเราเราก็ได้กำลังใจเยอะครับก็กลับขอบขอบพระคุณทุกท่านครับก็ ก็เราเราก็ดีใจในสิ่งที่มันเป็นอยู่ในสภาพที่ที่เกิดขึ้นทำให้เรามีกำลังใจที่จะ ต่อสู้กับ ภาวะที่เรากำลังเผชิญอยู่ครับ
ทุกคนในครอบครัวก็เป็นห่วงห่วงพี่ปอแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจ กันเองครับนะครับ
มันต่างคนต่างต่างนะพี่เจอเหตุการณ์นี้เข้าไปอ่ะ ก็เลยต้องต้องช่วยกันช่วยกันต่างคนต่างให้กำลังใจ โอ้มันมันมันทำใจค่อนข้างลำบากอะพี่เพราะว่าจากแกขึ้น คือแกเป็นคนคนปกติแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวไม่มีอะไรแต่ว่า คือไม่คิดว่าจะจะหนักขนาดนี้ครับ ไม่ถึงขั้นแบบจังหวะที่แบบเดินเข้าไปดูแกในห้องอย่างเงี้ยมัน มัน ยากอะพี่ ใช่ครับก็คือพยายามขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานาหลวงพ่อต่างๆครับ
วิถีทาง
อืม
หลักวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์อะไรตอนนี้ อะไรทำอะไรได้ก็ทำมา
ขณะที่ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับนอกจากญาติญาติซึ่งเฝ้าดูแลอาการอย่างใกล้ชิดท่ามกลางการรักษาของคณะแพทย์ซึ่งสลับสับเปลี่ยนกันมาดูแลปอตลอดทั้งวัน สื่อสารมวลชนที่มารอทำข่าวกันเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นยังมีเพื่อนๆน้องๆพี่ๆของดารานักแสดงปอทฤษฎี เดินทางมาเยี่ยมอาการป่วยและให้กำลังใจกับครอบครัวแม้จะเข้าไปเยี่ยมคุณปอไม่ได้ก็ตามที
ค่ะ
เป็นต้นว่าน้ำจานน้ำตาลพิจักขณา วิกกี้สุนิสาชายชาตโยดมคุณต้นจักริดคุณอั๋นวิทยา คุณโกศินทร์ราชกรมคุณแพทย์นภพาคุณกอบสุขจารุจินดา นี่ยกตัวอย่างนะครับ น้ำตาลมีเลือดกรุ๊ป เอ นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวก็บริจาคเลือดทันทีนะครับ น้ำตาลพิจักขณาเนี่ยเคยเล่นละครคู่กับปอเรื่องเรือนริษยา ก็เดินทางมาบริจาคเลือดให้ ขณะที่เมย่านะครับซึ่งกำลังเล่นคู่กับปอทฤษฎีในละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือสาวน้อยร้อยล้าน ความจริงปิดกล้องไปก่อนหน้านี้ไม่นานนี้นี่เองเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เมื่อวานคุณเมย่าก็ไปเยี่ยมคุณปอนานกว่าสองชั่วโมงนะคะ
โดยเมย่าบอกกับสื่อมวลชนนะครับว่าตอนนี้ ปอใช้หัวใจและก็ปอดเทียมเพื่อให้ร่างกายในส่วนนั้นได้พักผ่อนก็อย่างที่บอกไปตามแถลงการของคณะแพทย์
ค่ะ
ก็คือใช้เครื่องมือ ช่วยการทำงานของหัวใจกับปอดอยู่เนี่ยนะ เมย่าบอกนะครับว่ามองมุมหนึ่งก็คือการรีบูตเครื่องใหม่ของร่างกายซึ่งตนเองก็เชื่อว่าพี่ปอจะต้องหาย ขอให้ทุกคนช่วยกันสวดมนต์และเป็นกำลังใจให้ ฝากแฟนคลับด้วยว่าอย่าไปเสพข่าวที่ทำร้ายใจตัวเอง
เพราะเชื่อว่าคุณหมอจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับพี่ปออยู่แล้วนะคะ เมย่าบอกว่ารู้สึกโกรธเหมือนกันบางทีกับข่าวที่ไม่จริงเราก็แชร์กันไปเนี่ยค่ะ ก็อยากจะให้แชร์กันแต่เรื่องดีๆนะคะ แล้วก็อยากจะให้เห็นใจทางครอบครัวของพี่ปอด้วย
ฟังเสียงของเมย่าแล้วก็เสียงของน้ำตาลด้วยนะฮะ
การล่าสุดใช่ไหมคะก็อย่างที่ทราบกันนะคะก็มีการใช้หัวใจและปอดเทียมเพื่อให้ร่างกายของพี่เขาอะค่ะอวัยวะส่วนนั้นได้พักผ่อนเพื่อที่จะได้กลับมาทำงานอีกอารมณ์คล้ายๆกับเวลาที่เรารีบูตเครื่องอะค่ะคือเมื่อวานคนค่อนข้างจะ กระจายข่าวลือซะเยอะ จนตัวเราเองก็รู้สึกไม่ดีเรารู้สึกว่ามันไม่ควรก็เลยอยากจะให้คนหันมา ไม่ไปแชร์ข่าวอะไรมั่วๆงั้นดีกว่าเพราะอยากให้เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ลองนึกถ้าเป็นญาติตัวเองแล้วอยู่ดีๆมีคนมาพูดอย่างนั้นเราก็คงเสียกำลังใจ คืออยากจะบอกแฟนคลับว่าให้ให้พยายามอย่าเสพข่าวที่ค่อนข้างที่จะทำร้ายจิตใจตัวเอง เพราะเมย่าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่ายังไงพี่ปอก็ต้องหาย เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่ายังไงคุณหมอก็ต้องทำทุกวิถีทาง ให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่ปออยู่แล้ว อยากให้ทุกคนไว้วางใจ แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันภาวนา อยากให้ทุกคนช่วยอธิษฐาน แล้วก็งดเว้นจากการแชร์ข่าวมั่วค่ะ
พอเราทราบข่าวก็คือตอนที่พี่ปออาการค่อนข้างจะหนักแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ตามข่าว ก็พยายามติดตามข่าวเรื่อยๆค่ะ จากทั้งทางผู้จัดการพี่ปอด้วยแล้วก็จากทางทางโรงพยาบาลด้วย แล้วก็ตอนแรกกะว่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืน แต่ว่า ก็มาก็ทำอะไรไม่ได้เข้าไปไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจมาบริจาคเลือดเพราะว่าตันก็เลือดกรุ๊ป เอ ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเอ่อตอนนี้กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของทางพี่ปอหรือว่าทางครอบครัวของพี่ปอนะคะ ทุกๆคนต้องการกำลังใจมากๆ ก็อยากจะให้ทุกคนส่งกำลังใจให้กับทางพี่ปอและครอบครัวด้วยค่ะ คือเราค่อนข้างมั่นใจนะคะ เราเอ่อมั่นใจในตัวของคุณหมอด้วย แล้วก็มั่นใจว่าพี่ปอเข้มแข็ง เพราะว่าครอบครัวเขาก็ค่อนข้างจะเข้มแข็ง แล้วก็ทุกๆคนก็ส่งกำลังใจให้พี่ปอและตันก็เชื่อว่าพี่ปอเนี่ยเป็นคนที่ทำความดีมาทั้งชีวิต เขาเขาชอบทำบุญเขาทำความดีมาตลอดแต่เชื่อว่าความดีที่เขาแบบสะสมมาเนี่ยจะส่งผลให้พี่ปอเนี่ยกลับมาแข็งแรงโดยไวค่ะ
ขณะที่แฟนๆของปอทฤษฎีเดินทางมาให้กำลังใจถึงหน้าห้องที่ชั้นเก้าของอาคารสมเด็จพระเทพโรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งโรงพยาบาลก็จัดเตรียมโต๊ะกับสมุดให้เซ็นเยี่ยมไข้และให้กำลังใจ แฟนคลับจำนวนหนึ่งก็เฝ้าอยู่ตลอดทั้งวันพร้อมด้วยผู้จัดการส่วนตัว คุณอาน้ำอ้อยกับคุณอ่านวิทยาซึ่งเคย เล่นร่วมกับปอ หวนคันทองใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่กวนคันทองกับแก๊งพ่อปลาไหลนะคะเมื่อคืน
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาก็ไปไหว้ขอพรเสด็จเตี่ย
ค่ะ ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่อยู่ภายในโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยแหละค่ะ ฝนก็ตกนะคะ เมื่อคืนนี้ไปขอพรให้พี่ปอนั้นหายป่วยไวๆ แฟนคลับก็เผยถึงความรู้สึก แล้วก็บอกว่าอยากจะให้คนที่รักพี่ปอนั้นร่วมกันภาวนาร่วมกันสวดมนต์นะคะ
ฟังเสียงแฟนๆดูนะฮะ
จากเมื่อวานกับวันนี้ก็วันนี้ก็ดีขึ้นก็ดีใจแล้วก็อยากให้อาการดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็แบบ ฝากถึงแฟนคลับคนอื่นแล้วก็ แบบคนที่เป็นห่วงพี่ปอนะคะก็ ก็อยากจะให้ติดตามข่าวอะค่ะจากจากจากข่าวที่แบบ กองแล้วอะค่ะคือแบบว่าเมื่อวานเห็นข่าวมาแล้วก็เราก็แบบตกใจเนาะแล้วแบบ ในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งอะค่ะก็คือแบบ ก็คือแบบเป็นห่วงแล้วเราก็คือ เกี่ยวกับความรู้สึกของครอบครัวด้วยค่ะก็เข้ามาตั้งแต่วันแรกที่ที่พี่ปอเข้าโรงพยาบาลค่ะก็คือแบบ เสด็จเตี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะก็อยากให้ช่วยคุ้มครองพี่ปอให้หาย หายหายดีแล้วก็แข็งแรงในเร็ววันค่ะ
ก็ภาวนาตลอดค่ะ ตอนอยู่บ้านก็ภาวนาแล้วก็บอกกับพวกเพื่อนๆ แล้วก็แฟนคลับคนอื่นๆนะคะ บอกว่าให้ช่วยกันสวดมนต์ภาวนาขอให้ปอกลับมาเร็วๆ
เมื่อวานนี้อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณหมอรัชตะรัชตะนาวินก็มาเยี่ยมด้วยนะครับคุณหมอรัชตะบอกนะครับว่าปอช่วยงานโรงพยาบาลรามาธิบดี กับกระทรวงสาธารณสุขมาอย่างต่อเนื่องหลายครั้งระหว่างที่ท่านดำรงตำแหน่ง เพราะฉะนั้นถือเป็นบุคลากรที่สำคัญที่ทุกคนก็ให้กำลังใจ
ค่ะ
และคณะแพทย์ก็กำลังทำงานอย่างเต็มที่เนี่ยนะฮะ เราไม่ต้องพูดถึงความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงนะครับที่มีการส่งกำลังใจผ่านเครือข่ายโซเชียล โดยเฉพาะอินสตาแกรมกันมากมายคงไม่ต้องอธิบายขยายความ ขณะที่คณะแพทย์จะแถลงความคืบหน้าของอาการของคุณปอทฤษฎีเป็นเอกสารเนี่ยวันละสองครั้งใช่ไหม
ทุกวันนะคะวันละสองช่วงค่ะก็คือช่วงเก้าโมงเช้ากับห้าโมงเย็นนะคะ
ขณะเดียวกันนะครับไข้เลือดออกก็อย่างที่ทราบน้องไบร์ทก็บอกไปแล้วนะครับว่าพาหะก็คืออยู่ที่ยุงลายใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ยุงที่กัดช่วงกลางวันนะคะ
แล้วลักษณะของการติดต่อก็คือมันจะถ้ากัดคนที่มีเชื้อ
ค่ะ
แล้วมันก็จะส่งต่อไปที่คนอื่นด้วยถูกไหมฮะ
ใช่คือถ้ากัดคนมีเชื้อแล้วก็มากัดคนอื่นต่อเนี่ยเชื้อมันก็ถูกส่งผ่านมานะคะ
เมื่อวานนี้เราจึงได้เห็นภาพนี้เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตห้วยขวางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าทำการฉีดพ่นยุง รอบบ้านพักของปอทฤษฎีที่ลาดพร้าว สี่สิบแปด ซ้ำเป็นครั้งที่สอง
ใช่ค่ะหลังจากที่พี่ปอมีอาการป่วยอย่างรุนแรงเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ฉีดพ่นควันไล่ยุงตามบ้านเรือนในซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด ทั่วเลยค่ะเพื่อที่จะทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายนะคะเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญการคุณณภัสสรสิริพนิษนันบอกค่ะว่าฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะเมื่อวานที่ไปฉีดเนี่ยครั้งที่สองค่ะ ก็ฉีดกันตั้งแต่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อวาน สิบเอ็ด พฤศจิกายนแล้วก็จะฉีดอีกครั้งหนึ่ง สิบแปด พฤศจิกายนนะคะเพื่อที่จะกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายที่เป็นสาเหตุของไข้เลือดออก
นั่นแหละฮะ
ทีนี้ต้องให้ประชาชนช่วยกันด้วยนะคะ
ถูกต้อง
ให้ดูในที่พักอาศัยของตัวเองเนี่ยค่ะว่ามีแหล่งน้ำซึ่งจะเป็นที่วางไข่ของยุงลายหรือไม่อย่างเช่นบ่อน้ำจานรองกระถางต้นไม้หรือแจกันให้หมั่นทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนน้ำเป็นประจำนะคะ
แม้กระทั่งการรดน้ำต้นไม้ที่มันไปขังอยู่ไอ้ที่รองก้นกระถาง
ใช่เป็นแอ่งอยู่ตรงนั้นอ่ะค่ะ
เป็นจานรองก้นกระถางหรือบางทีใบไม้ ไอ้ที่น้ำมันขังอยู่ช่วงนี้ฝนตกด้วยเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
คือไข้เลือดออกเนี่ยยุงมันไม่มีรั้วกั้นเนี่ยนะฮะ ถ้าบ้านนี้อีกสิบบ้านทำกันหมดดูแลกันหมด แต่มีหลังหนึ่งไม่ทำ มันมีรัศมีทำการเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยถึงสี่ร้อยเมตรนะฮะท่านผู้ชมฮะสำหรับยุงลายเนี่ย เพราะฉะนั้นมันต้องร่วมใจกันจริงๆให้กรณีของปอทฤษฎี
ค่ะ
เป็นกรณีที่เราจะได้ช่วยกันนะฮะท่านท่านผู้ชมฮะ ตั้งเป้าเอาไว้จะไม่ได้ไม่ได้ไปทำลายชีวิตเขาด้วยก็คือมาให้เขาออกสืบพันธุ์น่ะ
เออไม่ต้องให้เกิดลูกน้ำขึ้นมาไม่ต้องเพาะพันธุ์นะคะ
ถูกไหมฮะ